แต่ผมบอกไปคุยกันเหมือนเดิมนะครับ คุยกันเหมือนเดิม ชุดพวกนี้เอามา study เฉยๆการตัดสินใจในการเข้าคือของพวกพี่เอง แต่ว่าผมต้องเอามาสอน เพราะว่ามันเป็นเทรนด์ที่มันถูกต้องแล้วต้องหาวิธีในจุดเข้านะครับ ไม่ใช่สอนปุ๊บไม่ได้สอนจุดเข้า แล้วพี่จะตีเทรนกันไปทำไม ตีไปเยอะๆแยะๆก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเข้าจุดไหน จะออกจุดไหนมันใช้ไม่ได้ สอนต้องรู้จุดเข้าจุดออก แต่ตอนนี้ผมเน้นจุดเข้าไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว stop loss ในจุดออก เราจะว่ากันอีกทีหนึ่งในคลาส4คลาส5เนาะในคลาส5เราจะว่ากันอีกทีหนึ่งตอนนี้อยากให้มันมีจุดเข้าก่อนนะครับ เดี๋ยวสอนสอนไม่มีจุดเข้าสักที แล้วจะเรียนไปทำไม มันใช้ไม่ได้ จุดเข้ามันต้องเริ่มมาก่อนแล้ว เดี๋ยวจุดออกมันต้องมาเข้าเป็นก็ต้องออกเป็น แต่จริง ๆ แล้วคือภาพรวมของตรงๆนะครับ ผมบอกพี่ตรงๆ จุดออกสำคัญกว่าจุดเข้า ถ้าพี่เริ่มเล่นเป็นแล้ว เพราะว่าอะไรจุดเข้าเราเข้าตามหน้า pattern แต่จุดออกบางทีเราบอกว่าเราออกตามอารมณ์ อารมณ์ในการ stop loss มันใช้ไม่ได้ บางทีโอ้โหมันขาดทุนอยู่จะให้ออกเหรอคะ มันไม่ได้ แต่จุดเข้าอ่ะมันยังไม่เห็นการขาดทุนหรือไม่เห็นอะไร มันเลยเข้าได้ mindset มันเลยต่างกัน ความตึงเครียดมันต่างกัน กับแปลกผมจะบอกตรงว่า mindset ตรงนี้ผมก็ขอพูดไปก่อน ตรงนี้เกิดขึ้นเพราะว่าอะไร เรายังไม่เห็นตัวขาดทุน เรายังไม่เห็นกำไร มันเลยเข้าง่าย มีเท่าไหร่เราก็เข้า เฮ้ยจุดเข้ามันเข้าได้ แต่พอเราออกเสร็จจุดที่ใกล้ๆออกเสร็จปุ๊บคือเกิดอะไรอุ้ยกำไรอะสมมติกำไร50,000นะคะแต่แบบมันกลับตัวมันเพิ่งทำลงมาค่ะ50,000เนี่ย มันลงมาจากเท่าไหร่อ่ะ มันลงมาจาก70,000นะสอกขออีก20,000แล้วมันกลับตัวได้ไหมไปไปมาปุ๊บจาก50,000มันกลับลงมาเหลืออยู่เท่าไหร่30,000ค่ะ มันทำใจไม่ได้ค่ะ หายไปตอนนี้50,000แล้วมันก็ไม่ได้ คือมันจะมีแนวโน้มอารมณ์เข้าไปซ่อนอยู่ในนั้นด้วย มันเลยออกยาก พอไปมานะครับ การสอนในการ stop loss ทำกำไรก็ยากทำขาดทุนก็ยากพอกัน แต่จุดเข้าเนี่ยแรกๆยาก หลังๆรู้จุดเข้าปุ๊บง่ายเลย วันนี้เรามาดู trend line trend line คืออะไรนะครับ trend line คือทิศทางของราคานะครับ ทิศทางของราคา ถามว่าสำคัญไหมผมให้ความสำคัญค่อนข้าง มากนะครับ แต่ก็ไม่ได้มากเท่าอะไร ไม่มากเท่าแนวรับแนวต้านนะครับ หมายความว่าไง ถ้าแนวรับแนวต้านนะครับ รับต้านนะครับ ตรงจุดนี้นะครับให้ 5 ดาวนะครับให้ 5 ดาว ถ้าเกิดเทรนขึ้นมานะครับ เกิดเทรนขึ้นมาให้ 3 ดาวนะครับ ให้ 3 ดาว นั่นหมายความว่าเวลาพี่ใช้นะครับ ต้องตีแนวรับแนวต้านขึ้นมาให้ได้ก่อนนะครับสำคัญนะครับ ผมเน้นมากๆเลยนะครับ ต้องตีแนวรับแนวต้านก่อนแล้วค่อยตี trend line นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ต้องนับต้องบางจังหวะ ผมบอกว่าเป็น mindset ที่เป็นจิ๊กซอว์ก็จริง แต่บางระบบต้องมีขั้นตอนนะครับ <laughs> ต้องมีขั้นตอนจริง ๆ นะครับ เพราะไม่งั้นมันจะทำให้พี่เพี้ยนแล้วจังหวะในการตีเทรนเนี่ย มันจะ trend line นี้มันเหมือนเส้นของอารมณ์ของราคา บางทีตี ผมจะบอกอย่างนี้เลย เพราะว่าเคยสอนไปแล้วปุ๊บไม่คิดระบบนี้ขึ้นไปนะครับเขาตี trend line ขึ้นมาก่อน แล้วชอบโกงแนวรับแนวต้านกันนะครับ โกงแนวรับแนวต้านกันเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อจุดเข้าซื้ออย่างนี้ มันมีครับมันมีนะครับ สุดท้ายเราต้องตีแนวรับแนวต้านก่อน แล้วตี trend line ปาดขึ้นไป จบมันจะดิ้นไม่ได้ แล้วสุดท้ายถ้าไปตีแนวtrend line ขึ้นมาก่อนปุ๊บเดี๋ยวมีโกงนะครับ เดี๋ยวมีโกง ผมจะบอกว่ามันโกงยังไง เพราะว่าเส้นตรง trend line เนี่ยเป็นเส้นเฉียง มันซ่อนนะครับ ราคาของอารมณ์ที่ถูกยกขึ้นไปนะครับพอมันเป็นอารมณ์ปุ๊บเดี๋ยวเราจะมีการปรับ มันจะมีการปรับเส้นนะครับเฮ้ยเดี๋ยวตรงเนี้ยมันลงมาตรงจุดนี้นิดนึง จุดนี้นิดนึง จุดนี้นิดนึง บางทีนักเรียนชอบยังไง ตรงนี้นะจังหวะนี้ได้ เดี๋ยวตีเยื้องนิดนึง เฮ้ย มันโดน trend line แล้วอย่างนี้จังหวะตรงนี้เข้าได้ บางทีมันไม่ได้ เพราะว่าความสำคัญของ trend line มันมีอยู่เหมือนกัน ผมก็ให้ตั้ง 3 ดาว ถ้าไม่ให้ความสำคัญไม่มาสอนนะครับ แต่โกงกันเยอะไปหน่อย ผมใช้คำว่านักเรียนแบบประมาณ 10 คนโกงมัน 2-3 คนอะแล้วส่งมาปุ๊บพี่ตีเทรนผิด พี่ตียังไง เขาบอกเขาตี trend line ขึ้นมาก่อนเสมอนะครับ ผมก็เลยบอกเฮ้ยไม่ได้ละ เราตีแนวรับแนวต้านก่อนนะครับเราค่อยตี trend line นะครับ ตรงจุดนี้ขออนุญาตเป็น trend line trend line เห็นไหมครับปื๊ดเห็นไหมครับ low ที่ 1 low ที่ 2 low ที่ 3นะครับ แต่ถ้า low ที่ 2 มันเยื้องๆไปนะครับ เราก็จะเอาไกลที่สุดนะครับ ไกลที่สุดตีจากตรงนี้นะครับป้าผ่านไปตรงนี้นะครับ 1 2 3โอเค trend line ถูกต้อง trend line ถูกต้องนะครับ trend line ถูกต้อง หมายความว่ายังไงปุ๊บชนที่ 1 ชนที่ 2มา confirm โอ้ยตรงนี้แหละเป็นจุดที่เราต้องเข้าเห็นไหมครับผม จุดที่เราต้องเข้า เพราะชน trend line ทั้งที่หนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องบอกก่อนนะครับ เราก็อย่าลืมสามเหลี่ยมที่เราเรียนมาเป็นองค์ประกอบด้วยนะครับ ทุกอย่างต้องใช้โคกันหมดนะครับ ขึ้นไปตรงนี้ยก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 ดูเสร็จปุ๊บเฮ้ยตรงนี้แม่งยกเขียวไปด้วยว่ะเต็มแปลว่าแนวโน้มขาขึ้น แต่เราบอกว่า ยังไม่สวยว่าขอไปแบบชน trend line ตรงนี้ได้ไหมเพื่อเราตีไปแล้วเราไม่เห็นอนาคตชน trend line ตรงนี้ได้แล้วพอยกขึ้นไปเสร็จปุ๊บ body เขียวเห็นไหมครับ ตรงนี้ confirm นะครับ ตัว confirm เราว่าเฮ้ยสวยว่ะนะครับ สวยสวยอย่างนี้รอให้มันละเลียด ผมจะใช้คำว่าละเลียดเข้า trend line ดีกว่าไหม trend line นะครับ มีข้อเราต้องเข้าใจว่า trend line เราจะไม่ใช้เหมือนแนวรับแนวต้านตรงจุดหนึ่งมันจะเป็นเหมือนแม่เหล็กดูด candle นะครับ พูดง่ายๆนะครับ candle มันจะออกอย่างนี้นะครับ มันจะออกไหมพอมันขึ้นไปออกอย่างนี้ปุ๊บพอเราตี trend line ปุ๊บมันจะเหมือนโดนแม่เหล็กดูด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 เข้าไปให้เข้าไปอยู่ในเทรนมัน ถ้ามันยังอยู่ในเทรนอยู่นะครับ ถ้ามันอยู่ในเทรนอยู่นะครับ เทรนตรงนี้นะครับเป็นเทรนหลักนะครับ เทรนหลักนะครับ เทรนที่1นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับตีขึ้นมาปื๊ดเทรนที่1ปุ๊บ สุดท้ายนะ พอมันเป็นการเกิดการเปลี่ยนเทรนเห็นไหมครับ low ที่1 low ที่2 low ที่3อ่ะวาดป้าบขึ้นไปนะครับ มันเป็นการยิงเปลี่ยนเทรนขึ้นไปแล้ว ตรงนี้เป็นเทรนที่2นะครับ เป็นเทรนที่2เกิดขึ้นนะครับ เทรนนะครับเมื่อองศาเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวจะไอ้นี่กันอีกทีนะครับ สอนไปเลยนะครับ องศาเปลี่ยนจากเทรนแรกนะครับ ตรงนี้นะครับละเลียดไปนะครับ เป็นองศาจากอย่างนี้ป้าบขึ้นไปนะครับ เป็นองศาอย่างนี้ นั่นหมายความว่านะครับ เทรนที่1นะครับ จะเล่นปกตินะครับ ถ้ายังยก low ยก high ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ มันยังปกตินะครับ แต่ถ้าเริ่มมีการเปลี่ยนองศาที่ชันมากขึ้นที่ชันมากขึ้นนะครับ ที่ไต่ชันมากขึ้นนะครับ มากกว่าแนวรับนะครับ ชันมากขึ้นนะครับ องศาเปลี่ยนต้องแสดงความระมัดระวังนะครับ มันจะเล่นเร็วขึ้น แล้วจบเร็วนะครับ เร็วแล้วจบจบเร็วนะครับ จบเร็ว หมายความว่าไงพอมันขึ้นไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บถ้าชันอย่างนี้ปุ๊บมีการแนวโน้มเทลงมาได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ถ้าปกติปุ๊บมันจะยก low ยก high นะครับ จะไปได้ไกลกว่านะครับ จะไปได้ไกลกว่า หมายความว่าตรงนี้มีการเปลี่ยนเทรนละ ถ้าเราจะเข้าเล่นต้องระมัดระวัง ตรงนี้ยังไม่เป็นปกติ เพราะว่า 45 องศา ประมาณ 45 องศานะครับ แล้วก็ยก low ยก high จะเป็นการไต่ขั้นกระไดจะสวยมากกว่า พอเปลี่ยนองศาเสร็จปุ๊บปึ้ง ต้องระมัดระวังนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ อันนี้คือ trend line ที่1 trend line ที่2นะครับ พอมันมีการเปลี่ยนองศาปุ๊บเริ่มไม่ได้ละ วิธีการเล่นของเราจะต้องเปลี่ยนละ ในแนวโซนนี้ถามว่าเล่นต่อได้ไหมได้ถ้าพี่จะเล่นเยอะแล้วอยู่ดียกสีเขียวขึ้นไปเล่น แล้วยิงขึ้นไปต่อได้ไหมได้ แต่มันจะเร็ว แล้วจบนะครับ เร็วแล้วจบนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ เราต้องรู้ด้วยนะครับ ต้องรู้ด้วยนะครับ องศาเปลี่ยนจะมีการเล่นแล้วจบเร็วมากขึ้นนะครับ เล่นแล้วจบเร็วมากขึ้นนะครับ เรามาดูตรงนี้เสร็จปุ๊บ